ตอนนี้หิมะเริ่มไปแล้วพี่น้องบ่มีแล้วเนาะ กับสบายดีเด้อพี่น้องกับสบายดีพี่น้อง FC ทุกท่าน กับสบายดียามสวยๆพี่น้อง เฮาอันเปิดห้านเนาะพี่น้องมื้อแรกพี่น้องจ้า เปิดมื้อแรกแหกมานอันหลังจากหยุดมาอันเป็นเดือนเนาะพี่น้อง มาขายก๋วยเตี๋ยวขายอาหารคือเก่าพี่น้องเพราะว่า เปลี่ยนโซมใหม่พี่น้องไซไล่กว่าเก่า มื้อนี้อัน ขายอาหารเฮาก็ยังบ่ได้ขายหลายดอกพี่น้องขายแต่จานเนาะ นี่ แล้วก็เริ่มขายใหม่พี่น้องเพราะว่าหยุดหรือว่าตั้งให้ทำแม่พักผ่อนแล้วก็ไปบ่ค่อยแข็งแรงเนาะ เพราะว่าเพิ่นย่างได้แน่แล้วก็ เริ่มเพิ่นขายตอนนั้นเพิ่นเจ็บตีนเนาะแล้วก็ยังเจ็บอยู่พี่น้อง เพราะว่าเฮาก็บ่ค่อยได้อยู่แบบนี้หั้นนะ นี่ หม้อก๋วยเตี๋ยวเฮาพี่น้อง งานใหม่เนาะ กำลังเตรียมพี่น้องจ๋า เตรียมมันกำลังสิแล้วเนาะพี่น้อง นี่ เริ่มสิแล้วแล้วก๋วยเตี๋ยวเฮา กำลังเตรียมพี่น้อง นี่ ยิงแม่
สบายด
สบายีดีจ้า มื้อนี้กับพี่น้องเอ้ยได้ข่าวดีเปิดปุ๊บได้รับปับ มื้อนี้กามีเอื้อยน้ำทิพย์กับไอ้ลู่นะพี่น้อง เพิ่นฝากมาอุดหนุนพี่น้องจ้าดีใจแล้วก็ให้แจก เอื้อยน้องกินแล้วก็ลงทำบุญอยู่วัดเนาะพี่น้อง ให้พระไปเพลให้เอื้อยเพิ่นเนาะ เอื้อยเพิ่นฝากมา100เหรียญมาอุดหนุนแม่คิงคำ
ขอให้
ก็
กลับไปอัน200 ล้านเหรียญเด้อ อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเจ็บหัวเข่าไก่เศร้าไว้เด้อ
เศร้าแล้ว
เพื่อสิกลับประเทศกัน
แม่น
ให้ตลอดปลอดภัย
แม่นที่แรกเอื้อยว่าสิมาเยี่ยมยามเนาะพี่น้องเลยพอดีเพิ่นอ้ายเพิ่นบวชเลย แปลว่าเพิ่นฮักกะซึกใหม่แล้วก็ เตรียมโตสิกลับบ้านแล้วพี่น้องว่าเผื่อไปเผื่อมาเนาะมาก็แบบ อีกอย่างก็บ่
เพิ่นก็จะพักผ่อนเนาะ
บ่แม่นมาก็เพิ่นก็อยากอยู่ดนๆหั้นนะสมมุติว่ามาหาเฮาก็
อยากอยู่
อันนี้เอื้อยเพิ่นก็ไปหลายหม้องหลายเที่ยวไปทำบุญหั้นนะ ก็เลยอัน บ่ได้มาพี่น้อง
ก่อนอากาศใน
โอกาสหน้าเอื้อยว่า
บุญมีก็เจอกัน
แม่ตอนใดก็ได้ มาตอนใดก็ได้เอื้อยยินดีต้อนรับตลอดเนาะแต่ว่าเอื้อยอัน ก็ฝากเงินมา ซอยเปิดร้านใหม่ก็ขอให้ขายดีๆเด้อเอื้อยเด้อ
เฮงๆเด้อเฮง
ปังๆ เอื้อยเป็นคนแรกที่อุดหนุนเนาะ
ๆเฮงๆคืออัน
ก็ให้ปังๆ
เจ้าของเงินเด้อ
แม่น กินบ่บกจกบ่ลงคือเจ้าของเงินเด้อเอื้อยเด้อนี่ผักเฮา
ไหลมาเทมา
นี่สิเป็นลูกชิ้นเนาะ
ไหลมาเทมาคือหน้าตาเด้
แม่น
อ
อันนี้ก็เป็นผัก
กินบ่ กินบ่ให้บกจกบ่ให้ลงสร้างหุ
นี่ก็สิเป็นผักกับเนาะพี่น้องที่แรกแม่กินข้ามกำลังอันเมื่อวานนี่เฮาเข้าในเมืองกับพ่อกินข้ามว่าไปซื้อของว่าสิเมื่องานอัน อยู่บ้านพ่อกินข้ามมีรถแห่เนาะพี่น้อง แต่ก็ จักสิได้เมื่อหรือบ่เพราะว่าสิเฮ็ดอันอาหารให้เอื้อยเพิ่น เตรียมมันไปเพลแหน่เนาะพี่น้อง แล้วก็สิเข้าในเมืองแหน่ เอื้อยเพิ่นก็ให้ฮ้องอัน ทุกคนมากินเนาะไผอยากก็มากินเด้อพี่น้องทุกคนไผอยาก
ก็อยากคือ
แม่นบ่สุผู้สุคน
บ้านใกล้เฮือนเคียงพี่น้องเอ้ย มากิน
กินแต่กูแหละพี่น้องแม่มึง
กินเฟอ <laughs> ขอบคุญขอบคุณเอื้อยอ้ายหลายๆเนาะพี่น้องดีใจ
อยากกินแล้วก็ เชิญตามสบาย
เปิดมื้อแรกก็ออเดอร์มาแบบปังๆเลยพี่น้อง
สาธุให้ได้ปังๆเนาะ
เหมาเบิดเลย แม่นสาธุบุญเนาะ ถึงบ่มาก็กินฮอดคือเก่าได้พ้อกันแล้วเนาะ ได้พ้อกับเอื้อยกับอ้ายเพิ่นแล้วพี่น้องเพราะว่าเอื้อยอ้ายเพิ่น support ให้ไปหา ก็เบิดตั้งหลายอั่น100เหรียญ500 600 เหรียญ
กินข้าวต้มพี่น้องเอ้ย
ยิ่งแม่ก็ดีใจแบบตอนแรกเพิ่นก็เจ็บขาเราก็เลยบ่อยากให้เพิ่นขายปานใดหั้นนะพี่น้อง
เจ็บนี่เจ็บเออเจ็บมาสองเบื้องอย่างเฮิงแบบได้
แม่น เพราะว่าเราก็บ่ได้อยู่นะก็เลยอันนี้ก็ ดีขึ้นแหน่หน่อยหนึ่งก็เลย
อย่างเฮิงแล้วจึงไรแล้วบ่อยากได้ ปวดมาสองเบื้อง
บ่แม่นนะบ่อยากขาย FC ก็ถามอยู่หลายคนเนาะพี่น้องเพิ่นก็เป็นห่วงว่าเออแม่คิงคำบ่ได้ขายของบ่ ขายอยู่พี่น้องขายก็แบบบ่หลายดอก ขายส่ำที่เราเฮ็ดได้หั้นนะพี่น้อง แบบสิขายคือแต่เก่าหั้น มันก็เฮ็ดบ่ไหวพี่น้อง
บ่ไหวเจ็บพี่น้องเจ็บสองอัน
แม่นแต่กี้ยังว่าแม่คิงคำบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะบ่ได้ อั่น
บัดนี้เลย
ถ่าย YouTube แบบว่าจริงๆจังๆหั้นนะพี่น้องก็เลยแบบว่า ฮะ
กินยาแหละซี่ไข้ๆแน่ก็เลยกลับมาขายอีกพี่น้องเอ้ย
แม่น
ถ้าไผอยาก
ก็เลยตอนนี้ก็เลย
สาไผอยากอุดหนุนก็เชิญเด้อพี่น้องซอยเรือแน่พี่น้องเอ้ย
อุดหนุนนะ
พอได้อันอุดหนุนพอได้ซื้ออยู่ซื้อกิน
ในครอบครัว
ในครอบครัวพี่น้องเอ้ย
แม่นถึงบ่อุดหนุนก็เบิ่งคลิปให้ก็
แต่ละมื้อละวัน
ดีใจเนาะพี่น้องเนาะ
ฝากถึง FC แต่ละฐานเด้อพี่น้องให้อยู่ดีมีแห้งหมดสุขุสุคน
ให้อยู่ดีมีแรง แม่น
สุขภาพเข้มแข็งหมด ทุกๆฐานเด้อพี่น้องเอ้ย
ดีใจพี่น้องอันนี้เราก็สิแจก
ดีใจอยู่พี่น้อง
เตรียมให้อั่นเอื้อยน้องมากินแหละพี่น้อง เพราะว่าแล้วเลยเนาะ กำลังสำแล้วแหละ
ถ้าอยากกับ เชิญได้เด้อพี่น้องเอ้ย บ้านไก่เฮือนเคียง
แม่นนี่
มีอัน
เมาเนาะ
เพิ่นเมาซอย
100เหรียญพี่น้อง
100 เหรียญพี่น้องก็มีแห้ง <laughs> พี่น้อง
แต่งั้นนะเฮาท่านได้หับท่านได้ไปหาเพราะว่าอันเอื้อยเพิ่นฝากมาแล้วพี่น้องอยู่ในเมืองเนาะ
บ่ได้หับกะ
สำได้หับแล้วมันเข้าแน่เนาะพี่น้อง
ทำได้หับพี่น้อง ก็ดีใจแห้งพี่น้องเอ้ย
สำแม่น ดีใจหลายพี่น้อง
ดีใจหลายก็ให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรง ฟังเด้อกลับประเทศกะ ให้ได้ลูกค้าหลายๆ
แม่น
ลูกค้าประกันภัยกะ
เพิ่นขายประกันภัยชีวิตพี่น้องอยู่เมืองนอก อุดหนุนเอื้อยได้เด้อพี่น้องเอื้อยอ้ายเพิ่นบริการดีพี่น้อง
ได้ปังๆได้ปังๆอย่า
บริการดี ทุกอย่าง นี่พี่น้องตอนนี้กำลังมาเลยขาดิเมซอนเพิ่นกำลังกันติดธุระจังหน่อยเพิ่นมา น้องซีก็มาฮอดเลย
สวัสดีป้าลุง
ป้าลูกค้าเต็มห้านเลย
ก็เปิดไปนะแม่อันลูกไผ่แม่ยังก่อน
แม่นางฟ้า
แม่น้ำฟ้านะ
ไผ่แม่นางผ้าเปิดไปนะแม่
อีเสี่ยวเขาบุกครัวพี่น้อง
สบายดีพี่น้องขอบใจกันที่ไปรู้หลายๆเด้อ ถึงเงินเพิ่นบ่ได้มาก็คือเก่าเอ้ยเอ้ยหักแล้วก็ลบคือเก่าก็ได้กินคือเก่ากินของเอ้ยคือเก่าใส่เงินเอ้ยคือเก่า
แม่ แม่
ขอให้เอ้ยอยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อเอ้ยเด้อเดินทางปลอดภัย
แม่ บ่อ้ายเพิ่นนะก็ซิกมื้อนี่
โอ้
แล้ววันที่21แล้วก็สิมื้อเลยเด้ตี 1เนาะ
ขอบใจเอ้ยหลายๆขนาดบ่ได้มาก็ยังหืม
แม่ แม่น
อิ่มคือเก่า ได้กินคือ
ให้เฮาไปเนาะซ้ำเห็นกันแล้วก็โอเคแหละเห็นเอื้อยอะไรพี่น้อง
แม่น บ่วงอยู่ใช่
ไปเจอกันพี่บวงอยู่เนาะ
แซ่บคือเก่าเอ้ยเอ้ยขอบใจเอ้ยหลายๆของเอ้ยอยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าจนเด้อเอ้ยอ้ายก็ได้
ขอบคุญขอบคุณเอื้อยหลายๆ แม่น
ให้เดินทางปลอดภัยให้มีธุรกิจการงานที่ดีที่รุ่งที่เรื่องเด้อเอ้ยเด้อ
น้องซีน้องซี
อะไรเอ้ย
มาแม่ลูกเขากันมาเอา
ก๋วยเตี๋ยวเอื้อยถีบเด้อน้องซี
ทำบอกกินบ่มาเลยแม่ลูก
ซี ขอบคุณเอื้อยหลายๆแม่นกินฮอดเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อเอื้อย
ถึงบ่มาก็กินฮอดคือเก่าเนาะซี
โอ้นั่งซีสิฮะ
ซีพี่กี้เสร็จยัง
ซีสิหายนะ
มาซี
บ้า
ซี
แม่น
มึงสิหายกินฮอดอาทิตย์
เออ
โอ้ย
โอ้ฮัลโหล
มึงไปโทรหาเป็กกี้บ่
เดี๋ยวสิกินข้าวเปียก
บ่เราว่าได้ไหน
เราอะยังอยากเรียกอะไรบอกเรื่องเดียวเรา
เออ
ไปเห็ดแต่แม่อีตุให้ลูก
ข้าวเปียกนี่
บอกให้เขาจะให้นั่งซีเห็ดก่อนรถเห็ดรถร้อย บอกลุงซุกมากินเนี่ยนะมากินเด้อว่ะ
เอาล้นซะก่อน
หลายๆคนนะพี่น้องแล้วก็สิอารมณ์หวานน่ะเอื้อยแน่เนาะพี่น้องเนาะ
เอาล้นมันกระเทียมอยู่ลุม
ขอบคุญขอบคุณเอื้อยอีกครั้งเด้ออยู่ดีมีแฮง
เอาพักมาให้แม่ทอนไปกินบ่พักนะ
มันบ่กินผักไหม
เห็ดรถเขานั่งทอนเห็ดกินรถเลยจะเห็ดก็ได้เขานั่งใบ
ชิ้นแม่จะบ่ได้ให้
นั่งทอนบ่ได้ใส่ซีนให้ลูกบ่เนาะ
มาใส่อยู่เลย
ทิน
มันหน่อย
สบายดีลุงลูกนะแม่ทิน
ลูกว่ามันหน่อยลูกว่ะ
ขึ้นหน่อยแท้
ขึ้นหน่อยแท้
โอ้ยก็ไว้เพื่อหมูน้ำลูก
ทินสบายดีป้าลุงนะแม่ ขอบคุณป้าทิพย์นะแม่ขอบใจป้าทิพย์
ขอบใจป้าทิพย์เด้อ
ขอบใจป้าทิพย์เด้อ
กินฮอดเลยหักป้าทิพย์คือเก่า
กินฮอดและฮักป้าทิพย์คือเก่า
เออ
ว่าคือสิบ่เก่งเขาคิงค่ำเนาะเพิ่นนี่
บ่ เป็นคือแม่ได้
บ่ได้แนวแม่เนาะ
บ่
บุฟเฟ่ต์มึงเห็นอยู่กูเปลี่ยนใหม่นะว่านน่ะ
เออกูก็ว่าอยู่กูเขาไปมันเสียนหอนๆ
<laughs> เปลี่ยนสีใหม่ FC ว่าแม่กินข้ามมาอันรูปบ่แม่นเฮาขายของแห้งนะบ่ได้ขายเด้อ
เฮ้ยมึง มันสีอ่ำทำแล้วกูแนมบ่เห็นแท้ๆแปลกตากูเขาบ่ได้ทั่วเออ
เนาะ เออ แบบว่าอัน
ไอ้ยังคืออัดอันนี้เลย
มันก็เลยบ่ได้เฮ็ดฮะ
มันคือบ่ขูดเอาให้มันแจ้ง
เสียมึงอัด
เอีย
ยังคืออัด
หาไปอัดให้ยังเขาให้มันแห้งให้มันแจ้งนะวะ
นี่
หาไปอัดโอ้ยเสียเว้ย
บ่ได้จังทูออกเนาะเอาน่ะทูออก มันจังแบบว่า
กาเฮากาสิทั้งกินทั้งห่อเด้อเด้อห่อมือให้ลูกกับผัว
แม่นจักหน่อยก็สิเอาลงวาดให้เอื้อย
แล้วก็ อุ้ย ก็ยังว่าขั้นวันนั่นน่ะต้องทำบุญนำโลดมีกินมีทำบุญโอ้ยคิดฮอดเด้อเนาะคิดฮอดนั่นน่ะนะ
ฮะ
จะเอาไปเฮ็ดบุญกับเรานะ
แม่นแม่นบรรยากาศ
ม่วนเนาะคือยังวะ
มันมีความสุขตรงนั้นก็พอแห้งแล้วเนาะ
แม่น
โอกาสหน้าเอื้อยมาจังเจอกันใหม่เพิ่นว่าสิพาไปเที่ยวหลวงพระบางเพิ่น
แม่นมันบ่มี แม่นคันมีบุญหักสิได้พ้อกันอีกหักสิได้ไปนำกันอีก
แม่น
ป้ามันคือใส่
สีเป็นไงน้องสี
ถ่านลายให้น่ะ
เอามันสิได้เดือด
มันซุกได้น่ะ มันซุกได้น่ะ
สุก แต่ละคนเราสลอน ยังมาบ่เบิด
ยังอันหัว
เป็นไงน้องสีอร่อยไหม
ของนางลวกเอาเองนาง
นั่งบริการเองนั่ง บ่แซ่บสำหานเอื้อยพาไปกินนะเนาะ
โอ้ยเขาเปียกห่านแล้วน้อยเนาะ
กินจนลืม
ติดใจอีกแล้ว ใจ
ไป
ว่าไป
เบิดแล้ว
ซีสิพาไปกินข้าวเปียกอยู่เวียงแต่ไป
สาวกระทินเขาบ่เบิด
กินให้เบิดเด้อของประทีปเด้อประทีปหายได้
ยอมรับกินบ่ได้คือแม่เอ้ยลูกกูน่ะ
น้ำมันสิได้แบบแนวแม่จักหน่อยเนาะ
บ่ได้เลย
แม่โพสีก็มาฮอดแล้วพี่น้อง ยายแป้ ยายแป้น่ะสิกินหรือสิห่อ
ห่อแล้วเฮ้ย
มื้อสุผัว
คือทอดพัวเพิ่น เราบ่คือทอดแล้วหา อยากเมื่อแล้วก็สิต้มผักขี้เหล็กไว้
อย่าปากแข็งนะ
แม่น กินฮอดผัวก็ว่ากินฮอดแล้วแหละ
เออ
กินแล้วจังเมื่อ ผู้เพิ่นกินผักแกงผักขี้เหล็กเมื่อคืนนะเฮาแกง ไว้ปักซองแล้วซื้อมาอยาก
มึงเห็นมึงก็ซื้อมาเผื่อกู
แต่เฮือนเท่านั้นจะมันไข่เนาะ ไป
สะเฮ้ย
มันมีตอนแรกไหม
ทรายสามก้อน5,000
มันมีแต่ตอนแรกแม่
ตลาดในบ่อึดกองอยู่พุกอยู่พูน
ยำเช้าบ่ทันมี
ไข่มดแดงเพาะ มึงก็ไปแม่นบ่มึงบ่ได้ไปบักซองเขาสาวัด มึงบ่ไปฮอดติ
ก็บอกหมวก
ไปฮอดกับเขาไปซื้อแต่บักซีดาก็ออกมา
โอ้
อันไปแง่เมื่อวานนี่ละกำหนึ่งบ่ตึ้งตึ้ง
ใส่ซัมเมอร์ ครับพี่
ของกูนะตกเป็นพัน 2,000
คือบ่แย่ ก็ได้แย่แล้วใหญ่นี่รอแนวข้าวแบบป้าห้างแดงกระโดดเดียแท้
เออ
ในก็งวนกับสามห้าง
ปรุงมาเด้อของเพิ่นนะ
อย่าแปรไปปรุงอะเด้อ
เราจะไปดีกันเลยล่ะโอ้สีปรุงให้แม่
รสชาติไผ เฮาเอ้ยก็มากินเฟอสบายดีป่ะลุง
สบายดีห้องไว้บ่สบายขอบใจป้าถีบเด้อโอ้ยว่าสิเห็นหน้าป้าถีบ
ขอบใจป้าถีบเด้อ ป้าถีบกับลุงลูก
บ่เห็นซ้ำหน่อยล่ะเห็นแต่ในโทรศัพท์
ว่าสิเห็นหน้ามาเยี่ยมเนาะพอสิกลับเลย
เออพอสิกลับเลย
ว่าบ่ต้องไปเห็นเงี้ยเห็นงานเลยกำหนดเรามาฮอดแล้ว
ลูกหลานกะ
พากันรอบ่
พากันรอ รอเบิ่งเนาะ
เออ
เราบางคน
ตัวจริงก็ว่าในโทรศัพท์ตัวจริงแห่งสีงามบ่จ๊ะ
มายาม
มานะแม่กินเพอน่ะแม่มึงได้ค่ะ
โอ้โอ้
ฮะ มามามากินน้ำถีบมากินลูก อันนี้น้ำถีบ <laughs>
กูพาขึ้นมา
ผม เป็นไงแซ่บบ่
สบายดี
สบายดีป่ะลุง
ไป
บายบาย อะไรเร็ว
สบายดีเด้อยา
ขอบใจป้าถีบเด้อว่าสิ
ขอบใจหลายๆเด้อ
โอ้นางใบบอน อยู่ไหน นางสีปรุงให้แม่เพิ่นสิห่อเมื่อพี่น้อง
ห่อเมื่อพ่อ เอากินมาเมิด
แม่จัดต่อ
แม่จัดต่อ
ผักก็มีได้เอาเด้อผักอยู่ใน เพชรดิบ
ลวกแต่พักใส่มันกินตอนมันบ่เมิด
ไปถอกกับแม่นางเขาแหละเลย
ใส่ทงเอาได้ยิงใส่ทงเอาเองจ้ะยิง
อยากได้จ้าเราเองเหรอหญิง
นี่นะมาย่างผู้สี ย่างไปหัดย่างกะทิ
เฮ้ยพอดีมันกินแล้วจังเอาไปเพศ พอดีแหละ เอาล่ะพี่น้องจ้ามาฮอดนี้เฮาก็สิขอลาเด้อพี่น้องเด้อพอๆกันคลิปหน้าเด้อขอบคุณขอบคุณเอ้ยน้ำทิพย์หลายๆเด้อแล้วก็ไอ้ลู่เนาะพี่น้องแล้วก็ FC ทุกท่านนำเนาะ ที่เขามาเบิ่งมาส้มเนาะพี่น้องเนาะ
จะน่าฮอตพันจะน่าได้กินแล้วอีก
ฮะ <laughs> แม่น
เอา
รวยๆเฮงๆกว่าเก่าเด้อปังๆเนาะ พอๆกันคลิปหน้าพี่น้องยินดีมีแฮงสุขุสุขคน